มาครับเช้าวันนี้เคยิ่งเจริญเครดิตก็เอารอก sportline นะครับ ตัวนี้เป็นรอกไดว่านะครับไดว่า เดิมทีเดียวรอกตัวนี้เป็นรอกอิโซนะครับ มีระบบเบรก2เบรกนะครับ คือมีเบรกด้านหน้ากับเบรกคานนะครับนี่เบรกคานตรงเนี้ย มันหักไปแล้วนี่ครับ มันจะเป็นกระเดื่องมาเบรกแป้นเบรกตรงเนี้ยนะครับ แต่ เบรกยังอยู่นะเบรกยังอยู่ด้านในแต่คานเบรกมันหักไปแล้ว แต่เราก็ใช้แค่ตัว เบรกด้านหน้าก็เหลือๆครับ ดู ลักษณะการเบรกนะ เดี๋ยวผมปิดเบรก สังเกตมือผมนะ ผมบิดข้อมือสั่นเลยนะครับ ไปได้อีก 30 โลนี่หงายท้องแน่นอนครับ 30-50 โลนี่เอาอยู่แน่นอน ตัวนี้เป็นขนาดเท่ากับ BG 15 หรือประมาณเบอร์ 4,000 ทั่วไปนะครับ ใช้ตกทั่วไปเลย ขนาดมาตรฐานไซส์นิยม มาดูการทำงานของเขา หน้ารอกแข็งแรงมากดี เพี้ยเลยล่ะครับ หน้ารอกแข็งแรง roller หมุนทำงานนะครับ roller ยังทำงาน เห็นไหม roller หมุนทำงาน แขนพับเก็บได้นะครับนี่ดีดเข้ามาล็อกอัตโนมัติพับเก็บล็อกอัตโนมัติ knob ดึงลื่นอยู่นะครับ แขนหมุนตัวนี้ เรียกว่าเนียนนุ่มลื่น smooth เลยแหละนี่ เนียนนุ่มลื่น smooth เพราะว่าผมได้ทำการเปลี่ยน ตลับแบริ่งข้างในนะครับ เป็น ตลับแบริ่งญี่ปุ่นเป็นสแตนเลสเกรดคุณภาพสูงเลยนะครับ เปลี่ยนให้ละ พอผมซื้อมาเป็นล็อตครับ ผมซื้อมาเป็นล็อตไอตัวแบริ่งผมก็เลยถ้ามีก็เปลี่ยนให้เลย เพราะมันแบริ่งชนิดเดียวกัน มันเป็นแบริ่งสแตนเลสก็ ไม่ได้คิดอะไรก็เปลี่ยนไปเลย ครับพอสภาพมันก็สภาพใช้งานนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสกับสภาพอะไรก็ จัดไปเลยครับ นี่ความนุ่มลื่น smooth มันนี่เห็นไหม นุ่มลื่น smooth เงียบกริบเลยนะครับ ผมพยายามเอามาใกล้ๆกล้องจนแขนมันโดนกล้องแล้วล่ะ <laughs> ครับเก็บ อะไรอีกล่ะ มีอะไรอีก ตัวสวิตช์ปรับโยกไม่มีแตกนะครับ สวิตช์ตรงนี้ไม่มีแตกนะปรับได้ปกติ แปะปรับแปะหมุนลื่นเดินหน้าถอยหลังได้ เดินหน้า ได้ยินเสียง ฟืดฟาดฟืดฟาดนะไม่มีนะครับเนี่ยเก็บกริบเลย ก็ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยครับ หมุนเงียบด้วย ไม่มีเสียงของกันกลับนะ หมุนเพลินเลย เบรกหนักแน่นอนครับตรงนี้ก็ ตัว spool มีคราบน้ำนิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึง ก็ลองพิจารณาดูกับราคาว่าคุ้มค่ากันหรือเปล่านะครับ กับรอกคุณภาพอีกหนึ่งตัวครับ จากค่ายไดว่าครับ